สวัสดีจ้า มาจ้ามาลุ้นลาวสตาร์ของบ่ายสามสี่สิบห้านาทีของวันที่สองแล้วจะเนาะวันที่หนึ่งแม่มิลาหยุดแล้วจะเด้อแม่มิลาหยุดของวันที่หนึ่งบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ชม อันนี้ทำมาลุ้นของวันที่สองหลักสิบหลักหน่วย เอาเอาที่ออกของวันที่หนึ่งมาคำนวณสูตรคำนวณบนก็สิได้แบบนี้ล่างก็สิได้แบบนี้แล้วจะเด้อหลักสิบชนได้ห้าได้หกหลักหน่วยได้สี่ห้าหกวิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ห้าแม่มิลาจับคู่ห้าสี่จ้ะห้าสี่ห้าห้าหกห้าหกหกหกห้าหกหกจับคู่ไว้สี่คู่แต่จริงจับได้หกคู่นะจ๊ะเนาะจุดนี่จับได้หกคู่หลักสิบหลักหน่วยสูตรคำนวณล่างจะคำนวณมาจากเลขออกล่างหลักสิบได้ห้าได้สี่ได้สามลงได้สามสี่ห้าเป็นเลขที่สวยงามแล้วจ้ะห้าสามห้าสี่ตรงกันอยู่ที่ห้าสี่สี่ห้านี่ตรงนี้สามสี่ห้าอันนี้สี่ห้าหกประสันพี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขได้อจ้ะเด้อแม่เราจะจับคู่ห้าห้าสามห้าสี่หมึกเส้นหน่อยมันก็สิมองไม่เห็นเนาะจ้ะเนาะมันสิมันสิมันสิอันไล่ตาแล้วพี่น้องแม่เวลาเห็นชัดอยู่แต่ว่าไปลงในกล่องแล้ว ไปลงในนี่แหละก็สิบ่ชัดเจนห้าสามห้าสี่สามสามสามสี่สามสามสามสี่จะมาบ่เนาะพี่น้องว่าบ่แม่มิลาจะเอาเลขห้ากับเลขสี่แล้วจ้ะเด้อนี่แม่มิลาจะเอาเลขตัวนี้ลงมาวางไว้ตรงนี้วิ่งรูดบนและล่าง พี่น้องคำนวณพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกับคำนวณได้ตัวเดียวกันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อตรงนี้ของวันที่หนึ่งก็คงสิมาอยู่จุดนี้เนาะแม่มลาว่าเพราะว่าแม่มลาได้ชมได้ชมอยู่เพราะว่าชมไปก็ได้เอามาคำนวณนะว่าเลขเออเลขเข่าตัววิ่งรูดว่าสั่นวิ่งรูดบนล่างที่ห้ากับสี่เบิ่งจะมาบ่เด้อพี่น้องเอาลาวสตาร์ลงแล้วมื้อนี้วันจันทร์เนาะกะสิเอาลาวสามัคคีลงลาวพัฒนาลาว วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะเอาไปมานี่เนาะจ้ะเนาะรุ่นเบิงว่าจะมาบ่รุ่นเบิงบ่มาเข้ากับซื้อบ่ซื้อบ่มาเข้ากับผ่านนะพี่น้องเอาประมาณนี้จ้าเรื่อยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า